สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้เรากลับมาอยู่ในโหมดของลิซ่าอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากไม่ได้เจอกันนานกับช่องนี้นะครับโอ้โหยังอยู่กันอยู่หรือเปล่า <laughs> เงียบเลยนะครับแอดก็ทำธุระมานะอีกแล้วภารกิจเยอะนะครับก็ได้แวะเวียนมารายงานเกี่ยวกับเรื่องราวของลิซ่าเหมือนเช่นเดิมนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวณล่าสุดนี้ก็เป็นประเด็นดราม่ากันอย่างยกใหญ่เลยกับการที่ข่าวลือออกมาว่าลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับ YG นะโดยปฏิเสธเบื้องต้นไปเนี่ยสัญญาที่ YG ยื่นให้นะครับอยู่ราวๆประมาณ 1,400 ล้านบาทสื่อของเกาหลีใต้ครับบอกว่าลิซ่ากำลังครุ่นคิดอยู่อย่างหนักนะครับในการที่จะไปต่อหรือพอสำนี้ใจหนึ่งก็รักในวงนะครับแต่ใจหนึ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ดีต่อลิซ่านักอีกด้านหนึ่งหลายคนก็อยากเห็นเธอโชว์เดี่ยวเต็มๆสักทีว่าศักยภาพของเธอจะมากมายแค่ไหนแต่ที่แน่ๆผลกระทบของ YG เนี่ยก็คือหุ้นของ YG ร่วงไปเกือบ 9% เลยทีเดียวนะครับนี่แหละทำให้ YG Entertainment ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวนะโดยบอกว่าเนี่ยนะตอนนี้ยังไม่ใช่แบบนั้นเรายังอยู่ในการพิจารณาการต่อสัญญาอยู่เรายังคงหารือกับการต่อสัญญาของลิซ่าส่วนข่าวลือที่ออกไปยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการคือต้องออกมาปฏิเสธไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นหุ้นร่วงไปกว่านี้แน่เขาก็ไม่ไว้ใจสถานะที่เป็นอยู่นะฮะเพราะว่า Blackpink อาจจะเหลือ3คนแล้วก็ที่จะผลักดันวงใหม่ขึ้นมาก็ยังไม่ได้แสดงคุณภาพอย่างเป็นทางการแล้วก็ด้านกระแสเนี่ยเราต้องจับจุดกันอีกทีนะครับเพราะฉะนั้น YG ไม่นิ่งเลยนะเรื่องของหุ้นเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะดิ่งลงไปเรื่อยๆก่อนหน้านี้ YG ก็บอกว่าลิซ่ายังคงยุ่งอยู่กับตารางทัวร์ส่วนตัวเรากำลังหาลืออยู่นะใจเย็นๆกันหน่อยอาจจะได้เฮสำหรับบลิงซึ่งลิซ่าเองก็อยู่ในระหว่างการพักผ่อนในประเทศไทยแต่ว่าเธอเนี่ยเดินทางกลับเกาหลีไปแล้วนะครับที่สนามบินเกาหลีมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งความวุ่นวายนี้ทั่วโลกรับไม่ได้เพราะทั่วโลกมองว่ามันควรเป็นสิทธิ์ส่วนตัวศิลปินหรือเปล่าคือเขาก็พยายามจะให้ของกับลิซ่านะครับมีตุ๊กตาหมานะที่มอบให้ลิซ่าแล้วก็คนที่มาจากด้านหลังเนี่ยก็เข้าใจว่าเขาอยากที่จะสนับสนุนลิซ่าอยากที่จะเป็นกำลังใจให้ลิซ่านะเราก็ไม่อยากที่จะไปว่าเขาเท่าไหร่แต่ว่าการมาในลักษณะนี้คุณต้องให้เกียรติศิลปินนะครับสิ่งนี้ถ้าเกิดมันไม่ใช่ตุ๊กตาล่ะถ้ามองในแง่ร้ายมันเกิดเป็นอาวุธลิซ่าของเราจะเป็นยังไงเนี่ยเธอก็ยื่นมาแล้วก็แบบลิซ่ายังไม่ได้รับอ่ะก็โดนแบบกันๆโดยการ์ดนะแล้วตุ๊กตาเนี่ยก็ไปฟาดที่หน้าของลิซ่าทำให้ลิซ่าเนี่ยชะงักชะเง้ออยู่นานพอสมควรแล้วเธอก็ตั้งสติเหมือนโอ้โหจะร้องไห้ด้วยนะว่าเจออะไรแบบนี้เธอต้องเข้มแข็งแค่ไหนผมโอ้โหดูผม <laughs> น้ำตาไหลอ่ะนะครับพวกโลกสวยอาจจะบอกว่าเอ้ยมันนิดหน่อยเองนะตุ๊กตาน่ะมันไม่แรงอะไรเลยนะแต่ลองมองอีกด้านหนึ่งนะด้านความปลอดภัยนะมันมีตรงไหนที่เข้าประชิดตัวศิลปินแบบนี้นี่ลิซ่าพยายามเก็บความรู้สึกแล้วนะเธอจะร้องแล้วนะแต่ว่าเธอแบบยังยิ้มออกมาได้อะซึ่งนี่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลกนะครับทางบลิงเวียดนามที่เขาแบบโอ้โหสนับสนุนกันนะขนาดเขาคลั่งก็ยังไม่ไปถึงตัวอะไรขนาดนั้นเขาบอกว่ามีเพื่อนที่ซนในวันนี้ฉันภาวนาให้พวกเขาไม่เข้าใกล้ลิซ่าฉันคิดว่าพวกคุณรักลิซ่าจริงๆคุณควรรู้สึกให้ ทำให้ลิซ่ารู้สึกสบายใจที่สุดใช่ไหมดังนั้นภายหลังอย่างไรก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามบินหวังว่าทุกคนจะรักษาระยะห่างและความปลอดภัยของลิซ่าอย่าทำให้เธอตกใจและบังคับในการเอาของขวัญไปให้เธอเมื่อลิซ่ามีความสุขพวกเราก็มีความสุขนี่บิงเวียดนามเขาบอกงี้นะอย่าไปหาทำแล้วเขาก็เปรียบเทียบด้วยคุณดูนะภาพที่ประเทศไทยนะไม่ได้วุ่นวายขนาดนี้ลิซ่าแบบก่อนหน้านี้ก็มีภาพออกมาเยอะใช้ชีวิตแบบสบายใจที่สุดแต่ที่นี่คืออะไรแฟนเวียดนามถามทำไมถึงวุ่นวายกับเธอนักแล้วชาวโลกบางคนเนี่ยก็บอกว่านี่ในประเทศเกาหลีใช่ไหมแล้วช่วงนี้มีกระแสเกาหลีแบบโจมตีลิซ่าด้วยนะส่วนหนึ่งอะเรื่องไม่ต่อสัญญาเนี่ยแฟนต่างชาติคนหนึ่งเนี่ยถึงขนาดบอกว่าในขณะเดียวกันเนี่ยลิซ่ามักเดินอย่างอิสระคุณรู้ไหมลิซ่ามักเดินอย่างอิสระในประเทศไทยโดยไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเลยบอกให้เกาหลีดูตัวอย่างประเทศไทยซะเนี่ยแฟนๆบางคนนี่ร้องไห้ออกมาเนี่ยเด็กที่น่าสงสารเนี่ยเธอดูกังวลนะเนี่ยบางครั้งฉันเห็นฉันก็อยากร้องไห้นะเธอไม่สมควรได้รับการเกลียดชังหรือว่าการปฏิบัติที่ไม่ดีจากผู้อื่นดูเธอสิไม่ว่าสถานการณ์จะอันตรายแค่ไหนแต่เธอก็ปฏิบัติคนต่อหน้าคนอื่นอย่างดีโดยไม่ต้องมีใครต้องเจ็บปวดเนี่ยฮะเอโมจิเศร้าเลยฮะเนี่ยฮะอยู่ในประเทศไทยนั่นเปรียบเสมือนบ้านจริงๆฉันเคยเห็นเธอไปเดินที่ตลาดโดยไม่มีผู้คนรบกวนชาวไทยช่างมีมารยาทที่ดีเยี่ยมจริงๆเธอสามารถช้อปปิ้งได้โดยที่ไม่ต้องวิตกกังวลในสิ่งใดๆนี่ไทยแลนด์แดน smile มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอกันนะครับฉะนั้นอย่าไปหาทำแบบนี้นี่แอดอดไม่ไหวนะต้องออกมาระบายเรื่องนี้หน่อยกับอีกภาพหนึ่งนะมีคนเป็นลมต่อหน้าลิซ่าด้วยเธอกะจะนอนอยู่ตรงนั้นจนกว่าลิซ่าจะขึ้นรถ กะว่าลิซ่าจะมาประคองเธอขึ้นแอดก็ไม่รู้นะเบื้องหน้าเบื้องหลังจุดนี้แต่แฟนต่างชาติเขาบอกสาวคนนี้แกล้งทำคือแกล้งเป็นลมต่อหน้าลิซ่าคือเอาทุกอย่างทุกทางจริงผมว่ามันดูวุ่นวายเกินไปนะครั้งนี้เนี่ยยิ่งกระแสมันแบบกำลังคุกรุ่นอยู่ด้วยอ่ะทำไมมาเกิดความวุ่นวายในช่วงนี้ด้วย ว่าเป็นค่ำคืนเดือดๆและกันในโลกของโซเชียลก็จับตาดูนะสำหรับการต่อสัญญาต่อไปนี้เดี๋ยวเราก็จะรายงานเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะมีเวลาบ้างก็จะมาพบปะกับช่องนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ